สวัสดีครับยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องความคิดของวัยรุ่น อีกครั้งหนึ่งในค่ำคืนวันศุกร์เช่นนี้ค่ำคืนที่เราจะเดินทางกลับเข้าไปสู่โลกอันมืดมนและเย็นเยียบของพิมพ์กันอีกครั้งหนึ่ง ในสองตอนที่ผ่านมาเราได้เห็นโลกของพิมพ์พังทลายลงทีละส่วน มันเริ่มต้นจากเสียงกระซิบของแม่ที่บังคับให้เธอละทิ้งความฝัน ตามมาด้วยคำประกาศสิทธิ์อันเลือดเย็นของพ่อที่ใช้ชีวิตของเธอเป็นเครื่องสังเวยเพื่อรักษาธุรกิจของตระกูล และจบลงด้วยปีศาจร้ายในใจที่ชื่อว่าความกตัญญูซึ่งคอยหลอกหลอนเธอจนแทบไม่เป็นผู้เป็นคนหลายคนอาจจะคิดว่า พิมพ์ได้เดินทางมาถึงจุดที่มืดมนที่สุดในชีวิตของเธอแล้ว แต่ความจริงก็คือ ยังมีห้องใต้ดินที่มืดมิดและอับชื้นยิ่งกว่านั้นรอเธออยู่คุณเคยมีความลับไหมครับ ความลับที่เป็นเหมือนแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวในชีวิตที่มืดแปดด้านของคุณ เป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้คุณยังอยากลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าสำหรับพิมพ์แสงสว่างนั้นมีอยู่จริงและมันกำลังจะถูกเปิดเผยในคืนนี้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะถูกดับลงอย่างโหดเหี้ยมที่สุดเช่นกันเรื่องราวในคืนนี้ จะไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องความฝันหรือหน้าที่อีกต่อไป แต่มันจะพาเราไปสำรวจคุณค่าของสิ่งที่เรียกว่าความรัก ความรักในมุมมองของคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้ถูกตีค่าด้วยจำนวนเงินในบัญชีธนาคาร แต่ถูกวัดค่าด้วยความเข้าใจการสนับสนุนและการเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้แก่กันและกัน แต่ในโลกของผู้ใหญ่ที่ทุกอย่างถูกคำนวณเป็นตัวเลข ความรักที่จับต้องไม่ได้เช่นนี้จะมีราคาค่างวดสักเท่าไหร่กัน คืนนี้เราจะได้พบกับตัวละครอีกหนึ่งตัว ชายหนุ่มที่เป็นดั่งลมหายใจเฮือกสุดท้ายของพิมพ์แต่ในสายตาของครอบครัวเธอ เขาเป็นเพียงตัวถ่วง ที่ต้องถูกกำจัดออกไปให้พ้นทางและคำพูดดูแคลนประโยคหนึ่งจากผู้เป็นแม่กำลังจะกลายเป็นตะปูตัวสุดท้ายที่ตอกฝาโลงให้กับชีวิตและความหวังของพิมพ์ ถ้ามันจนก็เลิกกับมันซะ เตรียมหัวใจของคุณให้พร้อมรับแรงกระแทกอีกครั้งนะครับ เพราะนี่คือการเปิดเผยความจริงชิ้นสุดท้ายที่จะทำให้จิ๊กซอว์โศกนาฏกรรมของพิมพ์สมบูรณ์แบบ มันคือเรื่องราวที่จะทำให้เราเห็นว่า บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่ต้องการ แต่คือการถูกพรากสิ่งสุดท้ายที่คุณรักและยึดเหนี่ยวไปจากชีวิตวงเล็บเปิดเสียงลมพัดแผ่วเบา คลอด้วยเสียงไวโอลินที่บาดลึกและเศร้าสร้อยวงเล็บปิดผู้บรรยายวงเล็บเปิดเสียงทุ้มลึก แฝงความเห็นใจวงเล็บปิดหลังจากคืนที่ต้องเผชิญหน้ากับเงาของพ่อในกระจก สภาพจิตใจของพิมพ์ก็ดำดิ่งลงสู่จุดต่ำสุดเธอขังตัวเองอยู่ในห้อง ไม่รับโทรศัพท์จากใครทั้งสิ้น ยกเว้นเพียงสายเดียว เสียงรอสายที่คุ้นเคยดังขึ้นเพียงไม่กี่ครั้ง เธอก็รีบกดรับราวกับคนที่กำลังจะจมน้ำและคว้าฟางเส้นสุดท้าย ปลายสายคือเสียงทุ้มและอบอุ่นของผู้ชายคนหนึ่ง เสียงเดียวในโลกที่ยังทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นมนุษย์ พิมพ์ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมไม่รับสายพี่เลย พิมพ์ไม่รู้เลยว่าฟางเส้นสุดท้ายที่เธอกำลังยึดเกาะอยู่นี้กำลังจะถูกกระชากออกจากมือของเธอไปในไม่ช้าก่อนที่เราจะก้าวไปสู่จุดแตกหัก เราคงต้องย้อนกลับไปทำความรู้จักกับแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียวในชีวิตของพิมพ์เสียก่อน ชายหนุ่มคนนั้นชื่อนนทอ นนท์เป็นสถาปนิกหนุ่มฟรีแลนซ์อดีตรุ่นพี่ที่คณะของพิมพ์ ทั้งสองคนรู้จักกันมานานหลายปีและเริ่มต้นจากการเป็นที่ปรึกษาเรื่องงาน จนพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาเป็นคนรักอย่างเมียบกมาได้เกือบ2 ปีแล้ว โลกของนนท์นั้นแตกต่างจากโลกของพิมพ์และครอบครัวของเธอโดยสิ้นเชิง เขาไม่ได้มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยไม่ได้มีธุรกิจใหญ่โตเป็นของตัวเอง พ่อแม่ของเขาเป็นเพียงข้าราชการบำนาญที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในบ้านหลังเล็กๆ ชานเมืองนนท์เองก็เป็นเพียงคนหนุ่มที่กำลังอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว เขามีเพียงสมองสองมือและความฝันที่จะเปิดบริษัทออกแบบเล็กๆ เป็นของตัวเองในสักวันหนึ่งชีวิตของเขาไม่ได้หรูหราไม่มีรถยุโรปราคาแพง ไม่มีนาฬิกาเรือนแสน แต่ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความจริงใจ สำหรับพิมพ์แล้ว นนท์ไม่ใช่แค่แฟน แต่เขาคือพื้นที่ปลอดภัย คือบ้านอีกหลังหนึ่งที่เธอสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกตัดสิน เวลาที่เธออยู่กับนนท์เธอไม่ใช่นักออกแบบระดับอาวุโส ไม่ใช่ลูกสาวของเถ้าแก่โรงงานเหล็ก และไม่ใช่ว่าที่สะใภ้ของตระกูลมหาเศรษฐี เธอเป็นเพียงพิมพ์ ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่สามารถหัวเราะได้สุดเสียงร้องไห้ได้โดยไม่ต้องอาย และสามารถเล่าความฝันที่เพ้อเจ้อที่สุดให้เขาฟังได้ โดยที่เขาจะตั้งใจฟังและไม่เคยดูแคลนมันเลย นนท์คือคนเดียวที่เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่างานออกแบบมีความหมายกับพิมพ์มากแค่ไหน เขาคือคนที่คอยให้กำลังใจเธอในวันที่เธอท้อแท้ คือคนที่ช่วยเธอตรวจแบบร่างในคืนที่เธอต้องทำงานจนดึกดื่น และคือคนที่ภาคภูมิใจในทุกความสำเร็จของเธอราวกับเป็นเรื่องของตัวเอง ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นความลับมาโดยตลอด พิมพ์รู้ดีว่าครอบครัวของเธอโดยเฉพาะแม่ย่อมไม่มีวันยอมรับผู้ชายที่ไม่มีอะไรเลย อย่างนนท์ได้เธอจึงเลือกที่จะเก็บเรื่องของเขาไว้เป็นโลกส่วนตัวใบเล็กๆ ของเธอและเขาเท่านั้นมันคือความสุขเล็กๆ ที่เธอแอบซ่อนไว้จากการจับจ้องของโลกภายนอก เธอไม่เคยคาดคิดเลยว่าวันหนึ่ง ความสุขเพียงหนึ่งเดียวที่เธอมีอยู่ จะกลายเป็นเครื่องมือที่ครอบครัวจะนำมาใช้ทำร้ายเธอได้อย่างเจ็บปวดที่สุด และเธอไม่เคยรู้เลยว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ความลับที่เธอคิดว่าเก็บไว้อย่างดีนั้น ได้อยู่ในสายตาของแม่เธอมาโดยตลอด หลังจากที่พิมพ์ตัดขาดการติดต่อจากโลกภายนอกไปหลายวัน ไม่ยอมกลับบ้านเพื่อดำเนินการเรื่องงานแต่งงานที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ความอดทนของผู้เป็นแม่ก็ขาดสะบั้นลง ในที่สุดท่านก็ตัดสินใจบุกมาหาพิมพ์ถึงห้องชุดของเธอโดยไม่มีการบอกกล่าวล่วงหน้า ในใจของท่านนั้นร้อนรุ่มไปด้วยความโกรธและความกังวล ท่านใช้กุญแจสำรองที่เคยขอไว้ไขประตูเข้าไปด้วยความถือวิสาสะ และภาพแรกที่ปรากฏแก่สายตาของท่านเมื่อบานประตูเปิดออกนั้น ก็เปรียบเสมือนน้ำมันที่ถูกราดลงบนกองไฟที่คุโชนอยู่แล้ว ภาพของพิมพ์ลูกสาวของท่าน ที่กำลังนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นจนตัวโยนอยู่ในอ้อมแขนของผู้ชายคนหนึ่งที่ท่านไม่เคยเห็นหน้า นนทวินาทีนั้นเอง พายุอารมณ์ที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาก็ได้ระเบิดขึ้นอย่างไม่มีสัญญาณเตือน เสียงกรีดร้องที่แหลมสูงและเต็มไปด้วยความโกรธจัดของผู้เป็นแม่ดังลั่นไปทั่วบริเวณ ท่านปรีเข้าไปหาสองหนุ่มสาวราวกับพายุหมุน กระชากแขนของพิมพ์อย่างแรงจนเธอหลุดออกจากอ้อมกอดของนนท์และเซถลาไปอีกทาง จากนั้นท่านก็หันไปเผชิญหน้ากับนนท์ที่ยังคงอยู่ในอาการตกตะลึง นิ้วมือที่สั่นเทาด้วยความโกรธของท่านชี้ตรงไปยังใบหน้าของเขา ตามมาด้วยพายุแห่งถ้อยคำที่หยาบคายและดูถูกเหยียดหยามที่สุดเท่าที่นนท์เคยได้ยินมาในชีวิต ท่านตราหน้าว่าเขาเป็นแค่ผู้ชายไร้หัวนอนปลายเท้าเป็นแค่มแงดาจนตอ ที่ไม่มีปัญญาทำมาหากินเป็นชิ้นเป็นอันคิดจะมาหลอกลวงก่อลูกสาวของท่านกิน เป็นตัวเสนียดจันไรที่คอยฉุดรั้งและขัดขวางอนาคตอันสดใสที่ท่านได้ปูทางไว้ให้พิมพ์แล้ว นนท์พยายามจะตั้งสติและอธิบายทุกอย่างด้วยเหตุผล เขาพยายามจะบอกว่าเขากับพิมพ์รักกันด้วยความจริงใจ เขาไม่ใช่คนอย่างที่ท่านกล่าวหา และพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเอง แต่ทุกคำพูดของเขากลับถูกกลืนหายไปในเสียงตวาดที่ดังขึ้นเลือยอๆของแม่ ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดผ่านม่านแห่งความเกรี้ยวกราดที่กำลังบดบังหูและตาของท่านไปได้เลย ในสายตาของท่านตอนนั้นนนท์คือศัตรู คือตัวปัญหาที่ต้องถูกกำจัดออกไปให้พ้นทางเท่านั้น เมื่อเห็นคนรักของตัวเองถูกหยามเกียรติอย่างรุนแรง สัญชาตญาณของพิมพ์ก็สั่งให้เธอต้องลุกขึ้นปกป้อง เธอก้าวเข้ามาขวางระหว่างคนทั้งสองพร้อมพร้อมกับตะโกนบอกแม่ทั้งน้ำตาว่าให้หยุดทำร้ายนนทอ เธอบอกว่านนท์คือคนที่เธอรักคือคนเดียวที่เข้าใจและดีกับเธออย่างแท้จริง แต่คำพูดเหล่านั้นแทนที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น มันกลับยิ่งทำให้แม่คลั่งมากขึ้นไปอีกราวกับกระทิงที่ถูกแทงด้วยเหลาเหล็ก ในแววตาของท่านเต็มไปด้วยความผิดหวังและโกรธแค้นที่ลูกสาวบังอาจมาปกป้องผู้ชายคนอื่นต่อหน้าท่าน ท่านหันควับกลับมาหาพิมพ์ และฝ่ามือที่เกร็งแน่นของท่านก็ได้ฟาดลงบนใบหน้าของลูกสาวอย่างแรงเต็มเหนียว เพีย เสียงนั้นดังลั่นไปทั้งห้อง มันไม่ใช่แค่เสียงของฝ่ามือที่กระทบลงบนผิวเนื้อ แต่มันคือเสียงของหัวใจที่แตกสลายพิมพ์หน้าหันไปตามแรงตก ความเจ็บแสบบนใบหน้าเทียบไม่ได้เลยกับความเจ็บปวดที่กรีดลึกลงไปในใจ ตามมาด้วยเสียงตวาดที่สั่นเครือด้วยโทสะของผู้เป็นแม่ แกยังจะกล้าปกป้องมันอีกเหรออีพิมพ์ แกแหกตาดูสภาพมันสิ เสื้อผ้าหน้าผมมันมีอะไรดี มันจะเอาปัญญาที่ไหนมาเลี้ยงแกให้สุขสบายได้เหมือนที่แกกำลังจะได้เป็น ถ้ามันจนก็เลิกกับมันซะ อย่ามาทำตัวโง่โง่ให้ฉันต้องขายขี้หน้า กลับไปทำหน้าที่ของแก สงครามน้ำลายยังคงดำเนินต่อไปอย่างดุเดือด คำพูดที่แหลมคมเหลากับเศษแก้วถูกสาดใส่กันไม่หยุดหย่อนจากข้างสองฝ่าย พิมพยายามจะปกป้องความรักของเธอ ส่วนแม่ก็พยายามจะฉุดกระชากเธอให้กลับไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงในแบบของท่าน จนกระทั่งในที่สุดเมื่อเห็นว่าการข่มขู่ด้วยวาจาไม่ได้ผล แม่ก็ได้ยื่นไพ่ใบสุดท้ายซึ่งเป็นคำขาดที่โหดร้ายและเลือดเย็นที่สุดออกมา ท่านจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของพิมพ์และนนทอแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยียบว่า หากพิมพ์ไม่ยอมเลิกกับนนทและกลับไปเข้าพิธีแต่งงานแต่โดยดี ท่านจะใช้เส้นสายและอำนาจทั้งหมดที่มีอยู่ทำทุกวิถีทางเพื่อทำลายอนาคตของนนท์ในวงการสถาปนิกให้ย่อยยับไม่มีชิ้นดี ท่านจะทำให้แน่ใจว่าเขาจะไม่มีวันได้งานทำในบริษัทไหนอีกเลยจะไม่มีใครจ้างเขา และความฝันที่จะเปิดบริษัทของตัวเองก็จะไม่มีวันเป็นจริง มันคือการข่มขู่ที่สมบูรณ์แบบ การเอาชีวิตและอนาคตของคนที่เธอรักที่สุดมาเป็นตัวประกัน บีบบังคับให้พิมพ์ต้องเป็นคนเลือกระหว่างความสุขของตัวเอง กับความพินาศของคนรัก หลังจากที่พายุอารมณ์อันบ้าคลั่งของผู้เป็นแม่ได้พัดผ่านและจางหายไป ทิ้งไว้เพียงเศษซากของหัวใจที่แหลกสลาย ภายในห้องชุดที่เคยอบอวลไปด้วยความรักและความอบอุ่น บัดนี้กลับตกอยู่ในความเงียบงันที่หนักอึ้งและเยือกเย็นเสียยิ่งกว่าสุสาน มีเพียงเสียงสะอื้นไห้ที่ถูกกดกั้นไว้จนแทบจะขาดใจของพิมพ์ที่ดังขึ้นเป็นระยะระยะ ทำลายความเงียบอันน่าอึดอัดนั้น ร่างของเธอกองอยู่บนพื้นอย่างอ่อนแรงราวกับตุ๊กตาที่สายป่านขาดสะบั้นลง นนท์คุกเข่าลงข้างข้างเธออย่างช้าๆ ใช้แขนทั้งสองข้างโอบประคองและดึงร่างที่สั่นเทาของเธอเข้าไปกอดไว้ในบอก เขาไม่ได้เอ่ยคำพูดไวดดออกมาเพียงแค่ลูบศีรษะของเธอเบาๆ ปล่อยให้เธอได้ระบายความเจ็บปวดทั้งหมดออกมาผ่านหยาดน้ำตา เขาพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะเป็นหลักให้เธอยึดเหนี่ยว เป็นกำแพงที่แข็งแกร่งที่สุดเพื่อปกป้องเธอจากโลกภายนอกที่โหดร้ายแต่ลึกต่อ ลงไปในใจของเขาเองนั้น เขาก็ตระหนักดีว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เดินทางมาถึงทางตันแล้วอย่างสมบูรณ์ คำขู่ของผู้เป็นแม่นั้นไม่ใช่แค่ลมปาก เขาเห็นความเด็ดเดี่ยวและไร้ความปราณีในแววตาคู่นั้น นี่คือเกมที่เขาไม่มีวันจะเอาชนะได้ค่ำคืนนั้น เป็นคืนแรกในรอบหลายวันที่พิมพ์ไม่ได้เห็นภาพหลอนของพ่อในกระจก ไม่ได้ยินเสียงกระซิบปริศนาที่คอยหลอกหลอนเธออีกต่อไป นั่นเป็นเพราะความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจริงซึ่งหน้าในตอนนี้มันรุนแรงชัดเจน และโหดร้ายเสียยิ่งกว่าปีศาจหรือภูตผีตนไหนนที่เธอเคยจินตนาการขึ้นมาเสียอีก มันคือความจริงอันน่าเกลียดน่ากลัวที่เธอมิอาจหลีกหนีไปไหนได้พ้น เวลาผ่านไปเนิ่นนานเท่าใดก็ไม่อาจทราบได้ จนกระทั่งเสียงร้องไห้ของพิมพ์เริ่มแผ่วเบาลงเหลือเพียงเสียงสะอื้นเอบาบาเธอค่อยๆพัดตัวออกจากอ้อมกอดของเขาอย่างช้าๆ แล้วเงยหน้าขึ้นมองใบหน้าของชายผู้เป็นที่รักทั้งน้ำตาที่ยังคงไหลนองอาบสองแก้ม แววตาของเธอในตอนนี้ไม่ได้มีความโกรธแค้นหรือเสียใจอีกต่อไปแล้ว มันมีแต่ความว่างเปล่า ความว่างเปล่าของคนที่ยอมจำนนต่อโชคชะตาโดยสิ้นเชิง เธอรู้ดีแก่ใจว่าเธอไม่สามารถดึงดันต่อไปได้อีกแล้ว เธอไม่สามารถเอาอนาคตทั้งชีวิตของคนที่เธอรักที่สุดมาเดิมพันกับความสุขของตัวเองได้ เธอรักเขามากเกินกว่าที่จะเห็นเขาต้องพังทลายลงไปเพราะความเห็นแก่ตัวของเธอ แล้วในที่สุด เสียงที่สั่นเครือและแหบพร่าราวกับไม่ใช่เสียงของตัวเอง ก็ได้เอ่ยคำพูดที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเธอออกมา ทุกถ้อยคำเหมือนมีดที่กรีดซ้ำลงบนบาดแผลในหัวใจของคนทั้งสอง เธอบอกเลิกกับเขา เธอบอกให้เขาไปจากชีวิตของเธอเสีย เธอบอกว่าเรื่องระหว่างเรามันต้องจบลงเพียงเท่านี้ เพื่อตัวของเขาเองหัวใจของนนท์ราวกับถูกบดขยี้ เขาคว้าตัวเธอเข้ามากอดไว้แน่นกว่าเดิมราวกับกลัวว่าเธอจะสลายหายไป เขาส่ายหน้าไปมาอย่างไม่ยอมรับไม่ พี่ไม่ไปไหนทั้งนั้น พี่ไม่ยอมแพ้ เราจะสู้ไปด้วยกันนะพิมพ์ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แม้ว่าในใจจะรู้ดีว่ามันเป็นเพียงความหวังลมต่อแรงต่อ ก็ตามแต่พิมพ์กลับส่ายหน้าช้าช้าหยดน้ำตาแห่งความสิ้นหวังหยดสุดท้ายไหลรินลงมา ในแววตาของเธอไม่มีประกายแห่งการต่อสู้อีกต่อไปแล้ว มันจบแล้วนนทอ มันจบแล้วจริงๆ พิมพ์แพ้แล้ว เสียงของเธอกลายเป็นเสียงกระซิบที่แผ่วเบาราวกับเสียงของคนใกล้ตาย ไปเถอะนะ ถือว่าพิมพ์ขอร้องเป็นครั้งสุดท้าย ออกไปจากชีวิตพิมพ์ซะ อย่าให้พิมพ์ต้องรู้สึกผิดที่เป็นคนทำลายชีวิตพี่ไปมากกว่านี้เลย เธอหยุดไปชั่วครู่เพื่อรวบรวมลมหายใจเฮือกสุดท้าย ถ้าชาติหน้ามีจริง เราคงได้กลับมารักกันอีกครั้งนะ และนั่นคือคำพูดสุดท้าย คำอำลาที่เป็นดังคำสาปนนทอค่อยๆคลายอ้อมกอดออกจากร่างที่ไร้วิญญาณของเธออย่างเชื่องช้า เขามองหน้าเธอเป็นครั้งสุดท้าย พยายามจะจดจำทุกรายละเอียดไว้ในความทรงจำ ก่อนที่จะตัดสินใจหันหลังและเดินจากไปอย่างเงียบต่อ ทุกย่างก้าวที่เขาเดินจากมานั้นหนักอึ้งราวกับมีโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นฉุดรั้งไว้ เขาทิ้งไว้เพียงหัวใจที่แตกสลายของตัวเอง และทิ้งให้พิมพ์ต้องเผชิญหน้ากับความมืดมิดที่แท้จริงแต่เพียงลำพัง ความมืดที่ปราศจากแสงสว่างแม้เพียงริบหรี่ ความมืดที่กำลังจะกลืนกินลมหายใจสุดท้ายของเธอไปในไม่ช้าและแล้ว เมื่อแสงสว่างดวงสุดท้ายที่ชื่อว่านนทอ ได้ดับลงอย่างสมบูรณ์โลกทั้งใบของพิมพ์ก็เข้าสู่สภาวะมืดมิดโดยสมบูรณ์ มันไม่ใช่ความมืดที่น่าหวาดกลัวอีกต่อไป แต่เป็นความมืดที่ว่างเปล่าและสงบนิ่งอย่างน่าประหลาด ประกายไฟแห่งการต่อต้านที่เคยลุกโชนอยู่ในแววตาของเธอได้มอดดับลงจนหมดสิ้น เธอไม่ได้ขัดขืนไม่ได้โต้เถียงหรือแสดงอารมณ์ไวโดดออกมาอีกต่อไป เธอกลายสภาพเป็นเพียงตุ๊กตาไขลานที่ว่างเปล่า ตุ๊กตาที่สวยงามแต่ไร้วิญญาณที่เคลื่อนไหวไปตามการควบคุมของผู้ไขลานทุกประการ เธอทำทุกอย่างตามที่พ่อแม่สั่งราวกับหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ เธอยอมกลับไปที่บ้านหลังนั้น บ้านที่เคยเป็นทั้งที่พักพิงและกรงขังเธอยืนนิ่งต่อ ให้ช่างเสื้อวัดตัวและลองชุดแต่งงานราคาแพงระยับโดยไม่แสดงความคิดเห็นใดๆ ต่อรูปแบบหรือเนื้อผ้าที่เธอเคยหลงไหล เธอนั่งร่วมโต๊ะอาหารกับครอบครัวของฝ่ายชาย พูดคุยตอบคำถามด้วยรอยยิ้มที่ถูกประทับไว้บนใบหน้าแต่ไร้ซึ่งประกายในแววตา รอยยิ้มที่เย็นชืดราวกับรอยยิ้มของรูปปั้นในสายตาของพ่อและแม่นี่คือชัยชนะ นี่คือบทสรุปที่ถูกต้องพวกท่านมองภาพตรงหน้าด้วยความพึงพอใจและโล่งอก ในที่สุดลูกสาวที่เคยดื้อรั้นก็คิดได้ และยอมเดินในเส้นทางที่ถูกต้องและเหมาะสมที่พวกท่านได้ขีดไว้ให้แล้ว พวกท่านมองไม่เห็น หรือไม่พยายามที่จะมองให้เห็น ว่าภายใต้ความสงบนิ่งและการยอมจำนนอันว่าง่ายนั้น จิตใจของพิมพ์ได้ตายลงไปแล้วอย่างช้าๆมันกำลังเน่าเปื่อยและผุพังลงจากภายใน การสูญเสียนนท์ไปในครั้งนั้นมันไม่ได้เป็นแค่การสูญเสียคนรัก แต่มันคือการสูญเสียกระจกเงาบานสุดท้ายที่สะท้อนความเป็นตัวตนของเธอยังเหลืออยู่ ความฝันได้ถูกเผาทำลายไปในกองไฟแห่งความคาดหวัง สมุดร่างแบบของเธอถูกปิดตายและวางทิ้งไว้ที่มุมหนึ่งของห้องชุดที่บัดนี้ได้กลายเป็นเพียงอดีต อิสรภาพได้ถูกลิบไปจนหมดสิ้นกุญแจห้องชุดที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตอิสระ ถูกวางทิ้งไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งอย่างไม่ใยดีและตอนนี้ ความรัก เสาหลักต้นสุดท้ายที่ค้ำจุนชีวิตของเธอไว้ก็ได้ถูกสังเวยไปบนแท่นบูชาที่เรียกว่า ความเหมาะสม เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความหมายของชีวิตได้ถูกพรากไปจนหมดสิ้น เธอก็ไม่เหลือเหตุผลอะไรที่จะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกแล้ว แล้ววันพิพากษาก็เดินทางมาถึง มันคือวันที่10หลังจากที่พ่อของเธอได้ประกาศสิทธิชะตาชีวิตของเธอ วันแต่งงานที่ควรจะเปี่ยมไปด้วยความสุข ท้องฟ้าในวันนั้นกลับมืดครึ้มไปด้วยเมฆฝนสีเทาเข้ม บรรยากาศรอบตัวอึมครึมและหนักอึ้งราวกับธรรมชาติกำลังจะจัดงานไว้อาลัยให้กับชีวิตที่กำลังจะสูญสิ้นไป พิมพ์อยู่ในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ที่ตัดเย็บจากผ้าไหมที่ดีที่สุด ประดับด้วยลูกไม้ฝรั่งเศสและไข่มุกเม็ดงาม แต่ความงดงามของอาภรณ์กลับขับเน้นให้ใบหน้าของเธอที่ซีดขาวราวกับกระดาษนั้นดูน่าเวทนายิ่งขึ้นไปอีก เธอนั่งนิ่งอยู่หน้ากระจกเงาบานใหญ่ในห้องนอนที่เธอเติบโตมา จ้องมองเงาสะท้อนของผู้หญิงแปลกหน้าในนั้น ผู้หญิงที่กำลังจะถูกส่งตัวไปเป็นเครื่องบรรณาการในมือที่สั่นเทาของเธอ ไม่ได้ถือช่อดอกไม้คานล่าลินลี่ที่เจ้าบ่าวส่งมาให้ แต่กลับกำจดหมายฉบับหนึ่งไว้แน่น จดหมายลาตายฉบับสุดท้ายที่เธอเขียนด้วยลายมือที่สั่นเทาและเปื้อนไปด้วยหยาดน้ำตา จดหมายที่เธอเขียนถึงนนท คนเดียวในโลกที่เธออยากจะพูดคุยด้วยในวาระสุดท้าย เนื้อความในนั้นไม่ได้มีการตัดพ้อหรือกล่าวโทษใคร มีเพียงการบอกเล่าถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่เธอมีให้เขา และคำขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่เธออ่อนแอเกินไปที่จะต่อสู้เคียงข้างเขาต่อไปได้อีก เรื่องราวหลังจากนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นที่โบสถ์คริสต์สุดหรูหรือห้องจัดเลี้ยงในโรงแรม5ดาวที่ถูกจองไว้ แต่มันเกิดขึ้นอย่างเงียบเชียบที่สุดภายในห้องนอนของเธอเอง ห้องที่ควรจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่มีเสียงกรีดร้องแห่งความเจ็บปวด ไม่มีเสียงโวยวายเพื่อเรียกร้องความสนใจ ตามมาด้วยเสียงเสียดสีของขาเก้าอี้ไม้สักที่คูดไปกับพื้น ก่อนที่จะเป็นเสียงตุบที่ดังขึ้นเพียงครั้งเดียว เสียงของเก้าอี้ที่ถูกถีบจนล้มลงไปกระแทกกับพื้นพรมหนานุ่ม และหลังจากนั้น ทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบ ความเงียบที่หนักอึ้งเสียยิ่งกว่าก้อนตะกั่ว ความเงียบที่เป็นนิรันดร์ ความเงียบที่กลืนกินทุกสับเสียงและทุกชีวิตชีวา โศกนาฏกรรมครั้งนี้ มันจึงไม่ใช่การฆ่าตัวตายของหญิงสาวที่สิ้นหวัง แต่มันคือการฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ที่อาวุธสังหารคือคำว่าความรัก และความหวังดี และผู้ลงมือ คือคนกลุ่มเดียวในโลกที่อ้างว่ารักเธอมากที่สุดและแล้ว เรื่องราวทั้งหมดของพิมพ์ก็ได้เดินทางมาถึงบทสรุปที่น่าเศร้าที่สุดนะครับ มันคือจุดจบที่ไม่มีใครต้องการให้เกิดขึ้น แต่กลับถูกผลักดันให้ต้องเกิดขึ้นจากปัจจัยต่างๆ ที่เราได้พูดคุยกันมาตลอด 3 สัปดาห์ ช่องว่างระหว่างวัย ความกตัญญูที่ถูกตีความอย่างผิดเพี้ยน และในวันนี้ คือค่านิยมทางวัตถุที่อยู่เหนือคุณค่าของความรักและความเป็นมนุษย์ การปรากฏตัวของนนท์ในตอนสุดท้ายนี้ทำหน้าที่เหมือนเป็นแสงสว่างที่ส่องให้เราเห็นบาดแผลของพิมพ์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เขาคือภาพสะท้อนของทุกสิ่งที่พิมพ์ต้องการในชีวิต ความเข้าใจ การยอมรับ และอิสระที่จะเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยได้รับจากครอบครัวของเธอเลย โศกนาฏกรรมของพิมพ์จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกบังคับให้แต่งงาน แต่มันคือเรื่องราวของการถูกพรากทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความหมายของชีวิตไปจนหมดสิ้น คำพูดของแม่ที่ว่าถ้ามันจนก็เลิกกับมันซะ อาจจะฟังดูเป็นคำพูดที่รุนแรงและไร้หัวใจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือเสียงสะท้อนของค่านิยมที่ฝังรากลึกอยู่ในสังคมของเรา สังคมที่มักจะวัดคุณค่าของคนจากเปลือกนอกจากทรัพย์สิน เงินทองจากสถานะทางสังคม มากกว่าที่จะมองลึกลงไปถึงจิตใจและความดีงามข้างใน ความรักของพิมพ์และนนท์ที่ควรจะเป็นสิ่งที่สวยงามกลับถูกลดทอนคุณค่าลงมาให้เหลือเพียงแค่ความไม่เหมาะสม ในสายตาของผู้ใหญ่เรื่องราวของพิมพ์ได้จบลงแล้ว แต่คำถามที่เกิดขึ้นยังคงดังก้องอยู่ในใจของเรา เรากำลังสร้างสังคมแบบไหนกันอยู่ สังคมที่ความรักต้องถูกตีค่าเป็นตัวเงิน สังคมที่บีบคั้นให้คนหนุ่มสาวต้องเลือกระหว่างความกตัญญูและความสุขของตัวเอง และเราจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้โศกนาฏกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในครอบครัวอื่นๆ อีก ผมคงไม่มีคำตอบสำเร็จรูปให้กับคำถามเหล่านี้ได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นพูดคุยกันอย่างเปิดอกและรับฟังซึ่งกันและกันอย่างแท้จริงในครอบครัวของเราเอง พยายามทำความเข้าใจโลกในมุมมองของอีกฝ่ายลดทิฐิและกำแพงในใจลง และให้เกียรติในการตัดสินใจของกันและกันให้มากขึ้นสำหรับค่ำคืนนี้ และเป็นแรงผลักดันให้เราหันกลับมาดูแลความสัมพันธ์ของคนที่เรารักให้ดีกว่าเดิมนะครับ อย่ารอให้ทุกอย่างสายเกินไปเหมือนในเรื่องราวนี้ ขอให้ทุกท่านใช้เวลาที่เหลือของค่ำคืนนี้ พักผ่อนให้เต็มที่โอบกอดคนที่คุณรัก วงเล็บเปิดไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คนรัก หรือเพื่อนสนิทวงเล็บปิด และบอกให้พวกเขารู้ว่าพวกเขามีความหมายกับคุณมากแค่ไหน ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ความคิดของวัยรุ่น มาโดยตลอดนะครับสำหรับคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ